ฮะ อะไรนะนายคือผู้หลงทางที่เผลอดันกดเข้ามาดูคลิปนี้อย่างนั้นเหรอ เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อนเซจะรีบปิดคลิปไปไหน นายมาก็ดีละ วันนี้ฉันมีร้านขาย Robux ดีๆจะมาแนะนำนะ ฮะ อะไรนะ นี่นายกำลังว่าฉันว่าฉันเป็นพวกขายตรงอย่างนั้นเหรอ คำตอบก็คือใช่
ใครสนละกูจะขายของ
ซึ่งร้านที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับนั่นก็คือร้าน ReaperX ส่วนวิธีการเติมแล้วก็เราไปดูกันเลย อ่ะ อันดับแรกนะครับนะเรามาดู Robux กันก่อนเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับณปัจจุบันผมมีอยู่แค่สิบ Robux นะครับผมนะ อ่ะส่วนเว็บเติมนะครับนะเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะผมนะทำการกดคลิกเข้ามาเลย หลังจากนั้นนะครับนะก็ให้ทุกคนนะครับทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็ทำการกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมนะ โอเคก็ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆ ก็สมัครกันเอาเองนะครับผมนะ อ่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับนะเราก็ได้อยู่หน้าหลักของเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอันดับต่อไปนะครับนะคือทำการโอนเงินเข้าเว็บนั่นเองครับผมนะก็ทำการกดไปที่คำว่าบัญชี ก็จะเห็นนะครับนะว่าตอนนี้นะครับนะบัญชีของผมนะครับนะมีหนึ่งบาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมนะครับนะทำการโอนเงินเพิ่มนะครับผมนะก็ทำการกดไปที่คำว่าเติมเงิน จากนั้นนะครับนะก็ทำการโอนเงินไปที่เบอร์นี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ทำการใส่เลขอ้างอิงลงไปอ่ะใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับนะก็ทำการกดคำว่าเติมเงินลงไปเลยนะครับผมนะสำเร็จคุณเติมเงินหนึ่งบาท <laughs> ไอเชี่ยจะเอาอะไรมากอะงบกูไม่มีมีแค่หนึ่งบาทก็บุญแล้ว อ่ะเรามาลองดูตรงบัญชีใหม่นะครับผมนะก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับนะผมก็ได้มีสองบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถือว่าเยอะมาก <laughs> ส่วนถ้าใครจะซื้อ Robux นะครับนะก็ให้ทำการมองด้านบนนะครับนะมันจะมีคำว่าซื้อ Robux อยู่เนี่ยนะผมนะทำการกดคลิกไปเลย มันก็จะถามว่าคุณจะซื้อแบบกลุ่มหรือแบบ ไอ ดี พาสนะครับผมนะก็ผมมีสองบาทอะจะเอาอะไรมากอะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูของ ไอ ดี Pass ก่อนนะครับผมนะว่าขั้นต่ำมันเท่าไหร่นะครับผมนะมันก็จะบอกนะครับนะว่าสำหรับ ไอ ดี Pass นะครับผมนะก็จะมี rate ตั้งแต่ rate สี่จนถึง rate เก้าเลยนะครับผมนะพอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนะมันก็จะบอกว่าขั้นต่ำจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า point หรือ สามร้อยหกสิบเก้า บาทได้นะครับผมนะก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux นะครับผมนะโอเค ก็รู้ๆกันอยู่นะมีสองบาทเติมไม่ได้ <laughs> โอเค เราทำการกดไปที่แบบกลุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะพอเรากดเข้ามาที่แบบกลุ่มนะครับผมนะอันดับแรกนะครับนะก่อนที่จะทำการเติม Robux นะครับผมนะก็ให้ทำการกดเข้ากลุ่ม Roblox ไปก่อนเลยนะครับผมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเอง อ่ะ ทำการกดเข้ากลุ่มไปเลยพอกดเข้ากลุ่มเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็กลับมาที่เว็บกันต่อเลยนะครับผมนะอ่ะมันก็จะบอกว่าขั้นต่ำจะอยู่ที่ rate ห้านะครับผมนะหนึ่งบาทเท่ากับห้า Robux นั่นเองอ่ะก็จะมีจำนวนให้ดูด้วยนะครับผมนะว่าตอนนี้เขาเหลือ Robux เท่าไหร่นะครับผมนะอ่ะตามนั้นก็ให้ทำการใส่ชื่อในเกมลงไปเลยนะครับผมนะแล้วก็พร้อมจำนวนเงินที่ต้องการเติมอ่ะก็ผมจะเติมสองบาทก็ได้สิบ Robux นะครับผมนะทำการกดสั่งซื้อ Robux ไปเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ทำการรอสักพักหนึ่งนะครับผมนะ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้ทำการซื้อ Robux จำนวนสิบ Robux เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนั่นก็ถือว่าคุณได้ Robux แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ให้ทำการกดคำว่าตกลงไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ทำการกลับไปเช็คที่ Roblox ของเรานะครับผมนะว่า Robux มันเข้าหรือยังนะครับผมนะอ่ะก็จะเห็นนะครับนะว่าตอนนี้นะครับผมมียี่สิบ Robux เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับผมนะอ่ะก็ถ้าหากใครที่อยากจะมาใช้บริการนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะโอเค ฮะอะไรนะคุณกำลังถามว่าทำไมฉากหลังถึงเป็นสีขาวงั้นเหรอก็ไอคนตัดต่อมันขี้เกียจอะดิเจ้าอะไรมากอะช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยแต่ก็ช่างไปเถอะเอาเป็นว่าก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับนะร้าน ReaperX
And it's alright.